ฮู้ว่าเป็นทางพะเยาเพิ่นเว้าลาวฟังกันฮู้เรื่องบ่เนาะ ฮู้อยู่เนาะ <laughs> ผมก็เว้าไทยบ่ค่อยเข้มแข็งปานใด เว้าลาว ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ <laughs> ผูกคอต่อแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ บ้านเฮาก็ผูกเอาลูกใภ้นะครับ ลูกใภ้หลานใภ้ ทางญาติพี่น้องทางพะเยาก็ผูกเอาลูกเขย ผูกเอาหลานเขยเนาะครับ เรียนเชิญทุกท่านเนาะครับ ให้เจ้าบ่าวนั่งนี่ครับ เจ้าสาวอันนี้แหละ นี่ ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งหม่องนี้ดีกว่า มาผูกข้างหน้าจะได้มีถ่ายรูปไปทางนี้สิเห็นเนาะ ให้ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นนั่งอยู่นี่ บัดนี้ทางผูกแขนข้างนี้จะได้ถ่ายรูป จะได้เห็นมานะครับ <laughs> พูดภาษาไทยนะอยู่ตรงนั้น